ากฏการณ์สุดฮือฮาที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียของสาธารณรัฐประชาชนจีน กับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งกระแสชื่นชมนั้นพุ่งเป้าไปที่ความงามสง่าและฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาอย่างท่วมท้น จนเกิดการถอดรหัสความเป็นพระราชินีตาม
การเยือนครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นในวาระเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปี โดยได้รับเกียรติยศสูงสุดจากผู้นำจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีอย่างเป็นทางการว่า สุทิดาหวังโฮ ซึ่งหวังโฮหมายถึงพระราชินี ที่ถูกใช้ในสมัยราชวงศ์จีนโบราณ เป็นการถวายเกียรติยศอย่างสมพระเกียรติ นอกจากนี้ยังมีการใช้คำว่า กัวหวังปีเซี่ย หรือใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเป็นคำสรรพนามสูงสุดสำหรับใช้เรียกขานองค์จักรพรรดิในยุคโบราณกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานเลี้ยงพระกยาหารค่ำณมหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง ผู้นำจีนยังได้ตอกย้ำความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ด้วยคำกล่าวที่ว่า จีน ไทยใช่อื่นใด เราพี่น้องกัน
กระแสชื่นชมในโลกโซเชียลจีน โดยเฉพาะเวยปัว วีแชท และโตอิน ได้นำไปสู่การวิเคราะห์ และตีความความเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา โดยชาวจีนเปรียบพระองค์เข้ากับไข่มุกในคัมภีร์โบราณ ซึ่งสื่อถึงคุณค่าที่แท้จริง และความสง่างามที่เรียบง่าย แต่ยิ่งใหญ่ ความสงบและสติปัญญา ไข่มุกมักถูกเชื่อมโยงกับความสงบภายใน และสติปัญญา แสงสว่างจากภายใน มีประกายที่นุ่มนวลและสม่ำเสมอ ซึ่งชาวจีนตีความว่า คือราศีหรือความงามที่เปล่งปลั่งออกมาจากภายใน คำชื่นชม วลีที่โด่งดังคือ ไทกัวหวังเหาที่จือไทฮาวละ ชื่อเจินเจิ้งเต๋อตงฟางโตหยา ราชินีแห่งประเทศไทย มีอุปนิสัยที่งดงามมาก ทรงเป็นตัวแทนของความสง่างามแบบตะวันออกที่แท้จริง และเหยียนจิงหุยเซี่ยวตะเหริน พระองค์ทรงยิ้มจากดวงตาที่จริงใจ
ชาวจีนต่างชื่นชมผ้าไหมไทย ซึ่งมีความเรียบหรู คลาสสิก และสง่างาม ผ่านฉลองพระองค์ที่ทรงสวมใส่ในหลากหลายโอกาส อาทิเช่น ฉลองพระองค์ผ้าไหมไทยลายเกล็ดเต่า ผสมเทคนิคอมเบร ฉลองพระองค์ทรงป้ายสีดำนี้ โดดเด่นด้วย ผ้าไหมทอมือ ลายเกล็ดเต่า ที่ใช้เส้นไหมสี่เส้น ทอจนได้เนื้อผ้าที่หนานุ่ม และมีการนำเทคนิคอมเบร ซึ่งเป็นการไล่ระดับเฉดสีของผ้าเนื้อบางเบาบนปกเสื้อ สร้างมิติที่เรียบหรูและทันสมัย ฉลองพระองค์ผ้าไหมเปลือกหกเส้น ราชินีจันทรา อีกชุดที่ได้รับความสนใจคือ ชุดเดรสยาวผ้าไหมเปลือก 6 เส้น ห่มเครปไหมเปลือก ประดับพระเข็มกลัดจันเสี้ยว ดั่งฉายา ราชินีจันทรา ความพิเศษอยู่ที่การใช้ผ้าไหมเปลือก 6 เส้น ซึ่งเป็นเส้นใยชั้นนอกสุดของรังไหม ที่มีปมธรรมชาติ และมีความหนาเป็นพิเศษ นำมาตีเกลียวควบรวมกันถึง 6 เส้น เพื่อทอเป็นผืนผ้าที่ทรงคุณค่า
ในค่ำคืนงานเลี้ยงถวายพระกระยาอาหารค่ำ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงเลือกกระเป๋าทรงถือย่านลิเภา งานจักสานชั้นครู ที่ขึ้นรูปทรงเหลี่ยมอย่างงามสง่า ตัวกระเป๋าสานด้วยเส้นลิเภาเนื้อแน่น ละเอียดทั่วทั้งใบ หูกระเป๋าเป็นโครงเงินรูปทรงเหลี่ยม ประดับพลอยทัวมาลีนสีเข้ม เรียงรายอย่างประณีต ย่านลิเภาเป็นหัตถศิลป์ที่ต้องอาศัยเวลา ความชำนาญ และความอดทน เมื่อผสานเข้ากับอัญมณี ผลงานชิ้นนี้จึงงามประหนึ่งงานศิลป์ประดับอัญมณี
การเยือนครั้งนี้ทำให้ประชาชนจีนประทับใจในพระสิริโฉม และพระจริยวัตรของสมเด็จพระราชินีสุทิดาอย่างลึกซึ้ง จนเกิดกระแสผู้ติดตามและแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งความสำเร็จในการประกาศศักดาความงดงาม และภูมิปัญญาของประเทศไทยในสายตาชาวโลก ขอพระองค์ทรงพระเจริญ